สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลาราดน้ำปลากันนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมี อันนี้เป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้เราขูดแล้วนะคะ ขูดเป็นเส้น แล้วก็มีหอมแดงซอยนะคะ พริกขี้หนูหั่นซอยนะคะ กุ้งแห้ง แล้วก็แครอทหั่นฝอยนะคะ มะนาวลูกนะคะ พาสลีย์ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรสนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ น้ำเปล่า น้ำมันพืชนะคะ น้ำปลา อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บเคี่ยวแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีซอยค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักปลานะคะ อันนี้เป็นปลากระพงนะคะ เราซื้อมาจากตลาดนะคะ พ่อค้าเขาแล่ให้แล้วนะคะ ผ่าให้แล้วเรียบร้อย เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักปลา เราจะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไม่ต้องมากนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้าตัวปลานะคะ แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำที่สำหรับราดตัวปลาเวลาปลาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำราดตัวปลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลปี๊บนะคะ เราใช้ไฟเบานะคะ พอเคี่ยวน้ำตาลแตกแล้วก็ใส่ชูรสไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ พอน้ำตาลปี๊บเริ่มละลาย เดี๋ยวเราจะทิ้งพักไว้ให้เย็นนะคะ ให้น้ำตาลมันหนืดตัว แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปราดตัวปลาเวลาปลาสุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สนะคะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการทอดปลานะคะ จุดแก๊สนะคะ เปิดไฟ ตอนนี้ไฟแรงได้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันเยอะๆเลยนะคะ เพราะเราต้องใช้น้ำมันให้เยอะให้ท่วมตัวปลานะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำมันไปเรารอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เรา หรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราเร่งไฟแรงไว้เนาะ เราไฟลงมาหน่อยนึง ใช้ไฟปานกลางนะคะ ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวปลาลงนะคะ การทอดปลากระพงนะคะ ให้เอาด้านตัวปลาหงายขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไป แบบนี้นะคะ แล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะ ทอดให้เหลืองด้านหนึ่งก่อนเลยนะคะ ปลาเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับนะคะ กลับอีกด้าน เสร็จแล้วนะคะ ปลาทอดของเรา เดี๋ยวเราจะมาทำยำมะม่วงกันนะคะ ทานคู่กับปลาทอดราดน้ำปลานะคะ ต่อไปเราจะมาทำยำมะม่วงนะคะ เอามะม่วงลงไปนะคะ ก็เอาพริกขี้หนูหั่นใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ชูรสนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บเชื่อมนะคะ อันนี้เราเคี่ยวแล้วนะคะ แล้วก็น้ำปลา เราจะยังไม่ใส่มะนาวนะคะ เพราะว่ามะม่วงที่เราใช้มันเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ มันจะมีความเปรี้ยวมาก เดี๋ยวถ้ามันยังไม่เปรี้ยวแล้วเราค่อยใส่มะนาวทีหลัง แล้วก็ใส่กุ้งแห้งนะคะ หอมแดงซอย แครอทนะคะ อันนี้เพื่อความสวยงามนะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใครชอบก็ใส่ได้ค่ะ แล้วก็ต้นหอมกับผักชีหั่นซอยนะคะ ทีนี้เราก็คนให้เข้า คนให้น้ำยำเข้ากับมะม่วงนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะ ชิมเวลาชิมเราชิมที่มะม่วงเลยนะคะ เราจะได้รู้ว่ามันเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว ขออนุญาตนะคะ อร่อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยำมะม่วงของเรานะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนน้ำราดปลาที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้ เวลาเราจะทานเราค่อยราดนะคะ เราจะราดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทานกันแล้วนะคะ กับข้าวเราเสร็จหมดละ เราก็ราดไปบนตัวปลาอย่างนี้เลยนะคะ ราดให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะปลาทอดราดน้ำปลาของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ